ข่าวดีพม.แจกเงินคนละ 3,000 บาทสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน แล้วก็รายได้น้อยติดหนี้สินเยอะนะคะ มาฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็นำข่าวสารการแจกเงินจากทางรัฐบาลมาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบุ๋มก็ได้ไปเจอข้อมูลนะคะที่เพจไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของทางรัฐบาลนะคะเขาก็ได้มีการลงข้อมูลไว้นะคะว่าทางพม.นะคะหรือว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเขาได้เปิดช่องทางนะคะให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นไม่มีงานทำรายได้น้อยรายได้ไม่เพียงพอนะคะเป็นผู้ที่ติดเชื้อโรคร้ายแรงนะคะซึ่งจะทำให้ไม่สามารถไปทำงานแล้วก็มีเงินมาใช้จ่ายได้นะคะก็สามารถยื่นขอรับความช่วยเหลือได้นะคะซึ่งตอนนี้นะคะเปิดให้สมัครนะคะผ่านช่องทางออนไลน์แล้วสามารถยื่นแบบคำร้องนะคะเข้ารับการช่วยเหลือได้นะคะผ่านเว็บไซต์ของกรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะแล้วก็สแกน QR code นะคะซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้หน้าจอเลยนะคะทุกคนก็สามารถแคปรูปนะคะแล้วก็เอาไปสแกน QR code ได้เลยนะคะแล้วก็กรอกข้อมูลนะคะตามที่เขากำหนดเลยนะคะก็จะเป็น ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะแล้วก็รายได้ต่างๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเรื่องด้านสุขภาพนะคะก็จะ มีการแนบนะคะประวัติการรักษาหรือว่าใบรับรองแพทย์เป็นต้นนะคะทุกคนก็สามารถยื่นขอความช่วยเหลือผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะสำหรับใครที่กำลังประสบปัญหาเรื่องนี้อยู่นะคะผมก็เป็นแค่ศูนย์กลางนะคะ นำข่าวสารมาบอกทุกคนนะคะซึ่งจะไม่สามารถบอกได้นะคะว่าใครจะผ่านเงื่อนไข หรือว่าใครจะได้รับความช่วยเหลือนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์ของทางพม.เขาได้กำหนดไว้แล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะได้รับการช่วยเหลือเขาก็จะติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์หรือว่าอีเมลมาบอกนะคะแล้วก็ มีแม่ๆหลายคนนะคะที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าเป็นแม่ที่ตกงานไม่มีรายได้นะคะเขาได้ยื่นขอความช่วยเหลือไปนะคะตามที่บุ๋มบอกไว้นะคะก็ได้รับการช่วยเหลือแล้วนะคะก็จะได้รับเงิน 3,000 บาทบางคนก็ได้ 2,000 นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของทางพม.เขานะคะใครที่ยื่นแล้วนะคะได้เงินแล้วก็คอมเมนต์มาเพื่อเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะจบเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะคะจะรีบนำมาบอกเล่าให้กับทุกคนได้รับทราบอย่างแน่นอนนะคะและสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปฟรีๆในทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะ